อำเภอควนเนียง ขอรายงานผลการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงมหาดไทย สิบ ประการ กิจกรรม Kick Off การรณรงค์สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน โดยมีรายละเอียดดังนี้ เวลา สิบนาฬิกา นายวินิต เทพนิต นายอำเภอควนเนียง ปล่อยแถวปลัดอำเภอ และพัฒนากรประจำตำบล นำพันธุ์ผัก ไม้ผล อาทิเช่น มะละกอ มะเขือ พริก ต้นฝรั่ง กล้าผักสลัด หมาก และพันไก่ เพื่อไปร่วมกิจกรรม ชาวควนชวนแบ่งปัน และร่วมกิจกรรม Kick Off การรณรงค์สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ในพื้นที่แต่ละตำบล ร่วมกับผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และกลุ่มองค์กรต่างๆ ในเวลา สิบสี่นาฬิกา กิจกรรมชาวควนชวนแบ่งปัน ระดับอำเภอ ระดับตำบล และระดับหมู่บ้าน โดยในระดับอำเภอมีหัวหน้าส่วนราชการ สหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัด คณะครูและนักเรียนจำนวน สาม โรงเรียน ได้นำของมาแบ่งปัน อาทิเช่น ข้าวสาร น้ำดื่ม นมจืด น้ำมันพืช พันธุ์ปลาดุก และพันธุ์พืชต่างๆ ได้แก่ พริก มะเขือ มะละกอ ต้นกล้าผักสลัด มะพร้าว ฝรั่ง ผักชี ตะไคร้ สมุนไพรว่านหางจระเข้ ดินปลูก และผักสดต่างๆ โดยนำมามอบเพื่อการแบ่งปันให้แก่หัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมกิจกรรม เพื่อนำไปปลูกณบ้านพักของตัวเอง หรือบริเวณสำนักงาน เพื่อส่งเสริมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ส่งเสริมให้ในหน่วยงาน กลุ่ม องค์กร ในอำเภอควนเนียง ปลูกผักสวนครัว ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับตำบล มีกิจกรรมชาวควนชวนแบ่งปัน สี่ จุด ดังนี้ หนึ่ง หมู่บ้านยั่งยืน บ้านโคกสัก หมู่ที่ เก้า ตำบลควนโส สอง หมู่บ้านยั่งยืน บ้านเกาะยวน หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลรัตภูมิ สาม หมู่บ้านยั่งยืน บ้านเกาะใหญ่ หมู่ที่ แปด ตำบลบางเหรียง และ สี่ วัดท่าข้าม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลห้วยลึก โดยของที่นำมาแบ่งปัน อาทิเช่น พันธุ์พืช พันธุ์ผักสวนครัวต่างๆ ไม้ผล และไม้ยืนต้น และในเวลา สิบห้านาฬิกา กิจกรรม Kick Off การรณรงค์สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ณ บ้านพักนายอำเภอควนเนียง โดยนายอำเภอควนเนียงได้ให้ความรู้ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร การปลูกผัก การเลี้ยงไก่ไข่ และการเลี้ยงปลา เพื่อสร้างคลังอาหารด้านโปรตีน ให้กับเด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านควนเนียง จำนวน ห้าสิบ คน และได้จัดกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยร่วมกันปลูกมะละกอ ในบริเวณเส้นทางเข้าบ้านพักนายอำเภอควนเนียง หลังจากนั้น หัวหน้าส่วนราชการและผู้มาร่วมกิจกรรม ได้รับกล้าพันธุ์พืช พันธุ์ผัก กลับไปปลูก ณ บ้านพักของตัวเอง นอกจากนี้ในส่วนของระดับตำบลก็ได้ดำเนินกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน หมู่บ้านละหนึ่งเส้นทาง ได้รับกล้าพันธุ์พืช พันธุ์ผัก นำไปปลูกณบ้านกำนันแต่ละตำบล และผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านด้วย สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ โดยคิดเป็นมูลค่ารวมเป็นเงิน สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ดังนี้ และอำเภอควนเนียงได้มีการส่งเสริมการปลูกผักตามบริบทของชุมชน การปลูกผักยืนต้น เช่น คูน แค ชะมวง ลูกเหลียง ขี้เหล็ก มะขาม สตอ รวมถึงการปลูกลูกเนียง ซึ่งเป็นชื่อของอำเภอควนเนียง เป็นไม้ยืนต้นที่ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้นาน ทนทานโรคแมลง และดินฟ้าอากาศ รวมถึงไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ยและสารพิษ ตอบสนองเศรษฐกิจของท้องถิ่นให้ยั่งยืนต่อไป